สมใจอยากบ่ได้กินโดนละ ซื้อมา หนึ่ง สอง สามถาด สามถาด กินผู้เดียวฉ่ำๆ กรอบนอกนุ่มใน ถ้ามึงส่งมาสิ นุ่มไปเบิดละ อากาศมันร้อน อร่อยมาก แซ่บ อยากให้อลิกินอยู่ อลิกินบ่เป็น
อลิกินแต่ทุเรียนทอด
อ๋อ
มื้อนั้นซื้อมาแล่นหนีว่าซั่นเหม็น
ไอ้คือว่าเหม็นมาครับ เหม็นจั่งใด หอมมาสั่นบ่ มา
เฮามาฮ้องเพลง
ฮ้องเพลง เพลงใด
เพลงหาสัญจรนวลนะ
โอ้ย บ่แม่น เพลงอ้ายคุยบ่แข็ง เฮาต้องร้องเพลงเจ้าของเนี่ย มันจั่งบ่ติดลิขสิทธิ์
เฮาแข่งกัน
อ่ะ โอเคเนาะ ป๊าป๊าจะเปิดเลยเด้ โอเค บักหล้าก็เต้น เต้นไปนำ ร้องไปนำ โอเค มา ยับมาพี้ เออ ส่ายเอว ส่ายเอว โย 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 โย
ไป
เออ
ไป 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 โย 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 ไป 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 ไป
ภาษาอังกฤษฟุดฟิดฟอไฟ บ่สู้กับไผ ยาวใหญ่น้อยสั้น เว้าบ่เก่ง บ่ได้เรียนอัสสัมชัญ ไม่ใช่ลูกครึ่ง พึ่งคนอื่นก็แล้วกัน สี่คำสั้นๆ อ้ายคุยบ่แข็ง อยากได้ฝรั่งจังผู้ยาวผู้ใหญ่ ให้อ้ายเป็นไกด์ภาษาไม่แข็งแดง เว้าบ่เก่งคนเจ้าเบิดแฮง ให้เป็นสะพานย้านเจ้านอนใส่แฮง อยากใส่เจ้าพอแฮง แต่อ้ายเว้าบ่เก่ง เตรียมตัว อ้ายคุยบ่แข็ง อ้ายคุยบ่แข็ง อ้ายเว้าบ่เก่ง อย่าลมเป่งเซ็ง เว้าซื่อๆ หล่อนๆ อ้ายคุยบ่แข็ง อ้ายคุยบ่แข็ง อ้ายเว้าบ่เก่ง อย่าเฮ็ดหน้าเก่ง ภาษาไทยยังอ่อน ไทยหรือฝรั่ง มันยังคือกองฟอน สิให้อ้ายเว้า สิหัดเว้าสากล อย่าเป็นตาตายหลายถอน อยากมีผัวฝรั่ง เว้าบ่เก่งบ่กล้าเซ็งกับไผ อ้ายเลิกเป็นจักการตามสั่ง แล้วแต่เจ้าสิเอาไทยหรือฝรั่ง อ้ายคุยบ่แข็ง อย่าแข็งข้างใส่คือสั่ง สิคุยกับสาวฝรั่ง อ้ายจั่งสิคุยแข็ง อ้าว ไป
ไป โย เอ เอ อะ อะ เอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าบอกปิดให้เด้อ
ไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เว้าบ่เก่งอย่าลมเป็นเสียงเว้าซื่อๆหลอนๆไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เว้าบ่เก่งอย่าเฮ็ดหน้าแข็งภาษาไทยยังอ่อนไทยหรือฝรั่งบ่ยังคือกองฟ้อนสิให้ไอ้เว้าสิหัดเว้าสากลอย่าเป็นตาตายหลายทอน
บ่แข็ง เป็น เดี๋ยวก่อน
อยากมีผัวฝรั่ง เว้าบ่เก่งบ่กล้าเซ็งกับไผ
ตายได้ไหม
ไอ้เลือกเป็นไก่ภาษา ตามสั่งแล้วแต่เจ้าสิเอาไทยหรือฝรั่งไอ้คุยบ่แข็งอย่าแข็งขังใส่คือสังสิคุยกับสาวฝรั่ง ไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เว้าบ่เก่งอย่าลมเป็นเซ็งเว้าซื่อๆหลอนๆไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เว้าบ่เก่งอย่าเฮ็ดหน้าแข็งภาษาไทยยังอ่อนไทยหรือฝรั่งบ่ยังคือกองฟ้อนสิให้ไอ้เว้าสิหัดเว้าสากลอย่าเป็นตาไตหลายทอน
ไอ้คุยบ่แข็ง
อยากมีผัวฝรั
แม่ ฝรั่ง่
งไป
โย เฮ้ โย 089
ขอบคุณครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนขอบคุณหลายๆสั่งคนว่าเอามาตะใส่แว่นตานี่
เอาแว่นตามาจากตู้
เอาแว่นตามาจากตู้เมื่อนี่สั่งข้อมูลไว้กับผลงานเพลงยังเกาะอายยังเกาะอายยังอายคุยบ่แข็ง
บ่แข็ง
โอเคครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บนะ